สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Together Group Channel นะครับในซีรีส์กระดุมเม็ดแรกต่อ EP ที่ 6 ตอนที่ 4 แล้วนะฮะเรื่อง 5 เปิดใจนะครับต่อจาก 5 ค้นหาเมื่อกี้มันคือการที่เวลาเราเจอเพื่อน1คนที่เขาสมัครเข้ามาในธุรกิจนะครับแล้วเขายังไม่รู้จะไปชวนใครไม่รู้จะไปหาใครไม่รู้จะไปแนะนำใครจริงๆถ้าเราได้ฟัง EP เรื่อง 10 ขั้นตอนการติดตามไปแล้วเราจะรู้ว่าเขายังไม่มั่นใจไงว่าของดีจริงหรือเปล่าโดยธรรมชาติคนเนี่ยมีความเป็นคนดีอยู่ในตัวครับถ้าเขารู้ว่าสินค้านี้ดีเขาจะอยากแนะนำเพื่อนถ้าเขารู้ว่าธุรกิจนี้ดีเขาจะอยากแนะนำเพื่อนอ่ะลองคิดเล่นๆถ้าเรารู้ว่าหวยงวดนี้ออกอะไรอ่ะ เราอยากบอกคนที่เรารักไหมไปซื้อเลยจริงไหมฮะถ้าเรารู้ไงนั่นคือถ้าเรารู้ว่ามันดียังไงเราก็อยากบอกเพื่อนที่เขายังไม่กล้าบอกใครเพราะเขายังไม่เชื่อมันดีครับนั่นคือใน10ขั้นตอนการติดตามเนี่ยเรียกว่าเราต้องพาเขาเข้าสู่ขั้นที่4เรียกว่าการเรียนรู้เรียนรู้จนเกิดความเชื่อเชื่อว่ารีบอร์นดีเขาจะแนะนำรีบอร์นให้เพื่อนเชื่อว่า Legacy ดีเขาจะชวนเพื่อนทำธุรกิจเชื่อว่าสินค้า Legacy ทำออนไลน์ได้ง่ายเขาก็จะแนะนำให้เข้า MCM ให้ทำ Dealer Product อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั้นใน5ขั้นตอนการเปิดใจเนี่ยเรียกว่า ถ้าเรามีเพื่อน1คนนะครับ เราจะใช้เวลากับเขาเนี่ยทั้งหมด5ขั้นตอนถ้าทำทั้งหมดนี้แล้วยัง ไม่คิดจะทำนะครับต้องพักไว้ก่อนต้องบอกเลยว่าคนคนหนึ่งไม่ได้แปลว่าเขาต้องตัดสินใจพร้อมกันหมดนะฮะ บางคนเนี่ย รู้ข้อมูลแล้วแต่ยังไม่ตัดสินใจวันนี้ เดือนเมษายนปี2553ผมจำได้ เมษา53ตอน เดือนพฤศจิกา52เนี่ยผมซื้อเบนซ์ C-Class ป้ายแดงมาคันหนึ่งตอนพฤศจิกา52ผ่านไป 4-5 เดือนเดือนเมษา53ครับเพื่อนผมตอนเภสัชเป็นลูกเจ้าของโรงงานยาฮะมันโทรมาหาผมบอกเฮ้ยนุกเนี่ยกูอ่ะเปิดโชว์รูมรถนำเข้านะถ้ามึงจะซื้อเบนซ์ BM Volvo Porsche Ferrari อะไรพวกเนี้ยบอกกูนะเว้ยเดี๋ยวกูจัดให้ราคาเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเฮ้ยไม่หรอกกูเพิ่งซื้อป้ายแดงมานี่ไม่เปลี่ยนป้ายเลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงอยากได้เมื่อไหร่อย่าลืมเนี่ยเดี๋ยวกูจัดให้แบบราคาเพื่อนกันเขาโทรมาบอกผม ประมาณไม่กี่นาทีก็วางไปเดือนเมษา53ครับตอนนั้นผมไม่ได้คิดผมจะซื้อรถใหม่นะ ผ่านไป 5-6 เดือนเดือนตุลา53ผ่านไป 5-6 เดือนหลังจากนั้นเองอยู่ๆผมไปปิ๊งรถคันหนึ่งก็คือ Mercedes-Benz E Coupe ตอนโฉมนั้นเนี่ยนะฮะผมรู้สึกหุ้ยทำไมเป็นเบนซ์ที่ดูสปอร์ตดูวัยรุ่นจังวะอยากได้ โทรไปหาเพื่อนที่มันโทรมาหาผมไว้ฮะแล้วผมก็ได้ซื้อรถคันนี้จากเพื่อนผมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้เราคุยกับเขาไว้เขาอาจจะยังไม่เอาวันนี้วันหน้าไม่แน่นะบางคนเนี่ยผ่านไปเป็นปีอ่ะถึงติดต่อกลับมาก็มีแต่สิ่งที่เราต้องทำกับเขาก็คือทำห้าเปิดใจ แล้วถ้าทำแล้วยังไม่สนใจพักไว้ก่อนไปทำกับคนอื่นต่ออย่าเสียเวลาติดตามคนคนเดียวนะครับเพราะคนอีก100 คนจะโดนคนอื่นชวนไปนะ5ขั้นตอนการเปิดใจมีอะไรบ้างอันที่1ก็คือเมื่อเพื่อนสมัครมาแล้วสิ่งที่เราต้องทำกับเขาก็คือ1ให้เขาใช้สินค้าบางคนใช้สินค้าปุ๊บเฮ้ยมันดีว่ะรีบอร์นแล้วแบบพุงยุบรูปร่างลดลงเขาบอกต่อเองเลยฮะเพราะอะไรครับเพราะเขาเกิดความเชื่อแล้วแล้วเขาก็ เข้ามาเรียนคอร์สรีบอร์นมาเข้ารีบอร์นอะคาเดมี่แล้วก็ทำได้เลย หรือบางคนเนี่ยฟังสื่อแล้วรู้สึกหูมั่นใจเกิดความเชื่อ คือบางคนจะเชื่อจากข้อมูลฮะ บางคนก็ไปตัดสินใจในงานประชุมนะเขาก็ตัดสินใจในงานประชุมก็มี แล้วแต่คนบางคนตัดสินใจจากสื่อบางคนตัดสินใจจากงานประชุมแล้วแต่คน หรือ บางครั้งเนี่ยประชุมก็ไม่สะดวกไป สื่อก็ไม่ว่างฟัง ขอวันหนึ่งนัดเจอ upline สูง ที่มีบุคลิกมีโปรไฟล์คล้ายๆเขา แนะนำให้คนสองคนที่จริตคล้ายๆ กันได้คุยกัน ก็มีโอกาสที่จะเปิดใจได้ ถ้าทำทั้ง 4 ข้อนี้แล้วยังไม่ตัดสินใจอีก ให้เราพักไว้ก่อน แล้วทำข้อ 5 กับเขาไปเรื่อยๆ ก็คือ เมื่อเรามีรายได้เพิ่มขึ้น หรือเรามีโอกาสได้เที่ยวต่างประเทศ ก็ไปอัปเดตให้เขาฟัง เดี๋ยวนี้ถ้าเขาติดตามทาง Facebook เขาจะเห็นอัปเดตของเราเองนะ มันจะเหมือนกับเขาเห็นเราเองโดยธรรมชาติอะหรือว่าเวลาไปต่างประเทศก็ซื้อของมาฝากเขาหน่อยถ้าเขาเป็นรายชื่อที่มีศักยภาพมี perfect score สูงๆอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ นั่นคือกระบวนการทำ5เปิดใจนะฮะ ทำ4ข้อแรกแล้ว ถ้ายังไม่ตัดสินใจทำให้พักไว้ แล้ว คอยติดตามเขาทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนแปลง แค่นี้เองครับ ก็คือการทำ5เปิดใจแล้ว ถ้าเราไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะครับ ให้เรากด subscribe Together Group Channel แล้วกดกระดิ่งไว้ เวลามีคลิปใหม่จะรู้ก่อนใคร แล้วอ่านข้อมูลละเอียดละเอียดทั้งหมดนะครับ ในเรื่องกระดุมเม็ดแรกเนี่ยได้ใน Together Growth Book เล่มนี้นะครับ ซื้อได้ที่เซ็นเตอร์ที่
ให้เป็นตำนา
upline ของท่านแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
นจากนี้ไปนานแสนนานให้ชื่อเรา